สวัสดีครับ ส่วนใหญ่เราจะรู้จักคำว่า address ซึ่งหมายถึงที่อยู่ เช่น What is your address? ที่อยู่ของคุณคืออะไรครับ แต่ address คำนี้เมื่อใช้ในรูปกริยา หมายถึงพูดหรือกล่าว เช่น The boss wants to address the staff at midday. เจ้านายต้องการพูดกับพนักงานตอนเที่ยง The boss wants to address the staff at midday. อีกตัวอย่างหนึ่งครับ I'm terrible at addressing a crowd of people. ผมไม่เก่งในการพูดต่อหน้าฝูงชน I'm terrible at addressing a crowd of people. ตัวอย่างสุดท้ายนะครับ The president addressed the shareholders at the annual general meeting. ประธานบริษัทพูดกับผู้ถือหุ้นในการประชุมสามัญประจำปี The president addressed the shareholders at the annual general meeting. จะเห็นว่าคำว่า address มีความหมายคล้ายๆกับ speak speak เพียงแต่ว่า address ใช้เมื่อพูดเป็นทางการ หรือพูดในที่สาธารณะมากกว่าครับ อย่าลืมนะครับ เวลาใช้เป็นกริยานะครับคำว่า address แปลว่าพูดนั่นเองนะครับ